สวัสดีครับ วันนี้ จะมาทำนะครับ ตัดถุง เพื่อใช้รอง ตัว กล่องโฟมสำหรับปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับ แบบน้ำนิ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องกุ้งนะครับ กล่องกุ้งที่ผมใช้อยู่ตลอดนะครับ ก็วันนี้ก็จะมา วิธี ตัดถุงนะครับ ตัดถุงก็คือถุงที่เราซื้อมานะครับ ไม่ได้สำเร็จไม่ได้มีขนาดสำเร็จนะครับ ที่มีสำเร็จก็มีขายนะครับ ตาม ในอินเทอร์เน็ต แต่ผมซื้อมาแล้วครับ แต่ว่าคุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็มีการรั่วของ น้ำนะครับ น้ำ เวลาเราปลูก เวลาเราใส่น้ำ ก็จะมีการรั่วครับที่ซื้อ ในสั่งในอินเทอร์เน็ตมานะครับ เป็นถุงสำเร็จนะครับ ขนาดที่สำเร็จแล้วนะครับ ก็แล้วแต่ บริษัทนะครับ ไม่รู้ที่ผมซื้อมามันคือค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้ก็เป็น ถุงขยะนะครับ ขนาดจัมโบ้นะครับ ขนาด 36 คูณ 45 นะครับ เป็นชนิดบางนะครับ อย่างบางนะครับ ผมใช้ มันเป็นอย่างบางนะครับ อย่างนี้นะครับ บางๆ ไม่แข็งไม่กรอบนะครับ ไม่กระด้าง ก็คือเวลาเรา มาใช้งานมันจะไม่แตกไม่กรอบไม่แตกนะครับ อันนี้ก็ผมใช้อย่างบางนะครับ อันนี้ก็มี1แพ็คนะครับ บรรจุ5ใบนะครับ5ใบ ขนาด 36 คูณ 45 วิธีการที่ผมใช้ก็คือนะครับ เมื่อเราดึงถุงออกมา1ถุงนะครับ นี่ครับ1ถุงความยาวของเขาก็45 นิ้วนะครับ45 นิ้ว เราก็1ถุงเนี่ยเราจะได้2ใบ เราจะตัดแล้วก็ไปใส่ รองกล่องโฟม ได้2กล่องนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่เราไม่ใช้ ถุงขนาดแบบสำเร็จนะครับ เพื่อรองกล่องโฟมนะครับ ทีนี้วิธีการของผมก็คือเราเอามาพับนะครับ เราเอามาพับแต่ว่าต้อง พับครึ่งนะครับ พับครึ่งไปก่อน แล้วก็ จัดนะครับ ตรงส่วนปลาย ส่วนปลายตรงบริเวณ ก้นถุงนะครับ อันนี้คือก้นถุง แล้วก็อันนี้คือปลายถุงนะครับ ให้ปลายถุงยาวกว่าก้นถุงประมาณ1นิ้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ1นิ้วประมาณ1นิ้ว เพื่อที่ว่าเวลาคือตัว ก้นถุง ตัวเนี้ยตัวที่เราตัดเดี๋ยวเราก็ไปใช้ได้เลยนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือส่วนปลายมันส่วนถุงที่อยู่บริเวณด้านปลายด้านนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะใช้หนังยางผูกนะครับ ก็จะทำให้เกิดเนื้อที่ที่สิ้นเปลืองไปนะครับก็คือเวลาเราผูกหนังยาง มันก็จะมีเนื้อที่จะต้องใช้เนื้อที่ ที่สิ้นเปลืองไป เมื่อเราพับเสร็จนะครับ เมื่อเราพับเสร็จ ได้ขนาดที่ต้องการก็คือ กดให้อยู่ในขนาดที่ต้องการนะครับ นี่ให้อยู่ใน ควรมีแผ่นรองที่เรียบนะครับ แล้วก็ใช้ แผ่นอะไรก็ได้ครับบางๆครับผมใช้ฟุตเหล็ก สอดเข้าไปนำทางนะครับอย่างนี้นะครับ แบบนี้เนาะ แบบนี้แล้วก็ใช้ คัตเตอร์นะครับใช้คัตเตอร์ใครจะใช้ คัตเตอร์ ขนาดใหญ่หรือว่าคัตเตอร์ขนาดเล็กก็ได้นะครับใช้ได้ขอให้มีคม ครับเมื่อเราได้เรียบร้อยนะครับ เราใส่ ตัวรองลงไปผมใส่ฟุตเหล็กลงไปก็เพื่อ ไม่ให้ตัวปลายตัวคม หรือตัวปลายคัตเตอร์นะครับ ไปจิกหรือไป โดนถุงรั่วนะครับ เราก็หาอะไรรองไว้หาพลาสติกหรือไม้บรรทัดหรือฟุตเหล็กอย่างผมนี่ก็ได้ครับ เมื่อเราใส่ ลงไปแล้วนะครับตามขนาดที่ต้องการก็สอดใบมีดลงไปนะครับ แล้วก็กรีดนะครับง่ายๆแบบนี้นะครับ นี่ครับปลอดภัยด้วยครับ โอเคทีนี้แผ่นข้างบนก็คือแผ่นที่เรา อันนี้เป็นแผ่นส่วนก้นถุงนะครับส่วนก้นถุงเราก็แยกออกไปนะครับแยกออกอันนี้สามารถไปใส่ได้เลยเดี๋ยวผมจะทำวิธีการใส่ให้ดูนะครับ ส่วน แผ่นนี้นะครับแผ่นนี้เราก็คลี่ออกนะครับคลี่ออกก็จะเห็น เส้นใยอยู่ เนี่ยเราจะคลี่ตรงนี้นะครับให้แบ่งครึ่งออกไปแบบนี้นะครับเอาเส้นใยทิ้ง แบ่งครึ่งออกไปนะครับ แล้วก็ นะครับพับนะครับพับให้ได้4ตัวนี้อันนี้คือเส้นครึ่งนะครับ ครึ่งถุงเราก็พับ นี่นะครับพับแบบนี้นะครับ คอยจัด ขอบถุงให้เท่ากันด้วยนะครับแล้วก็ พับอีกทีหนึ่ง พับอีกทีนะครับพับอีกทีแบบนี้นะครับ ทีนี้มันจะได้ตรงรอยครึ่งเมื่อกี้พอดีนะครับอย่างนี้นะครับ รอยครึ่งอย่างนี้อีกทีนะครับแล้วก็ พับมาอีกทีหนึ่ง แบบนี้นะครับ นี่ครับก็จะพอดีเดี๋ยวเริ่มใหม่นะครับ ผมกางออกใหม่ แบบนี้นะครับ พับไป 1 2นี่มันจะได้ครึ่งตรงนี้พอดีครับเส้นครึ่ง ก็คือมันจะได้4ทบนะครับนี่ครับ แบบนี้เนาะ มันจะได้4ทบ ชัดๆอีกทีนะครับเดี๋ยวมันไม่ชัด นี่นะครับมันจะได้4ทบพอดีอันนี้เส้นครึ่งนะครับ เมื่อเราคลี่ถุงออกมาเราจะพบเส้นครึ่งตรงนี้นะครับ 1 2นี่ครับจะเห็นเส้นครึ่งตรงนี้นะครับ พับไปเลยครับพับนี่ พยายามจัดให้ขอบมันเท่ากันนะครับ แบบนี้นะครับจะพับเป็น4ส่วนครับแบบนี้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ เราก็มารวบนะครับเราก็มารวบค่อยๆรวบ แบบนี้นะครับ ค่อยๆรวบ โอเคได้แบบนี้เราก็มาทำ รวมกันเป็นกระจุกแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้ หนังยางรัดนะครับเดี๋ยวผมเอาหนังยางไว้ไหนเมื่อกี้ นี่นะครับใช้หนังยาง2เส้นนะครับ รัดให้แน่นนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวอีกครั้งนะครับเดี๋ยวทำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ครับเมื่อเราตัดออกมาเรียบร้อยเนาะตัดครึ่ง ออกมาเรียบร้อยนะครับแบบนี้นะครับ ก็จะทำการพับนะครับโดยการคลี่ออกนะครับคลี่ออกแบบนี้นะครับ คลี่ออกแบบนี้ คลี่ออกแล้วก็ทำการพับนะตัวนี้ก็เป็นเส้นกลางนะครับ เส้นกลางแล้วก็พับ 1 2เนี่ยก็มาเจอเส้นกลางพอดีนะครับ แล้วก็ นี่ครับเส้นกลางไปเลย แล้วก็ไปอีก2นะครับ 1 2เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มา กระจุกรวมกันนะครับแบบนี้นะครับง่ายๆครับ ง่ายๆครับแล้วก็ หนังยางรัด ก็ควรใช้ถุงที่เป็นถุง ขยะชนิดบางนะครับเพื่อว่า ถ้าชนิดแข็งมันจะกรอบแล้วก็แตกนะครับแล้วก็ทำให้น้ำรั่วได้ก็ ใช้ชนิดบางนะครับ โอเคเป็นที่เรียบร้อยเราก็ มาคลี่ออกแบบนี้นะครับคลี่ออกคลี่ออก ค่อยๆคลี่ออกนะครับ ง่ายๆแบบนี้นะครับ แล้วก็นำกล่องโฟม นี่ครับกล่องโฟม สวมถุงลงไปครับ สวมถุงลงไป นี่ครับก็ง่ายๆง่ายๆแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราเวลาเราไปใส่น้ำ เราก็จัดอีกทีนะครับใส่สาร AB แล้วก็เติมน้ำแล้วก็จัดอีกทีนะครับจัดอีกทีให้ดูเรียบร้อย ก็ง่ายๆนะครับอันนี้ส่วนที่ผูกนะครับส่วนที่ผูกหนังยางนะครับส่วน อีกอันหนึ่งก็คือ ส่วนก้นถุงที่ไม่ได้ผูก หนังยางนะครับ ก็ง่ายๆเหมือนกันนะครับก็คลี่เฉยๆนี่แหละ มันขนาดมันก็จะพอดีนะครับ เวลาเราตัดเราก็ให้ ส่วน ก้นถุงนะครับ ต่ำกว่า ส่วน ปลายถุง1 นิ้วนะครับมันก็จะพอดี นี่ครับง่ายๆครับนี่ง่ายๆ ใครมีฝาใครจะใช้แบบ แผ่นโฟมลอยแบบผมหรือว่าจะเป็นฝาครอบก็ปิดได้เลยนะครับ นี่ครับง่ายๆครับ โอเควันนี้ก็ มีวิธีการ ใช้ถุงขยะ รองกล่องโฟมนะครับรองกล่องโฟมโดยใช้ ถุงขยะอย่างบางขนาด36 x 45นะครับ มาทำการตัด บางท่านซื้อสำเร็จมาแล้วก็มาใส่ นำมาใช้งานก็โอเค ก็แล้วแต่ สำหรับ ก็แล้วแต่ความคิดนะครับแล้วแต่เทคนิคใครที่ว่า จะทำได้แล้วเก็บผักเก็บน้ำได้ไม่รั่ว ใช้งานมีประสิทธิภาพนะครับของผมก็เลือกใช้แบบนี้นะครับ25 บาท เราซื้อมาเราจะได้5ถุงนะครับแล้วก็มาตัดเราก็ได้10ชิ้น10ชิ้นใส่กล่องโฟม กล่องกุ้งได้10กล่องนะครับ โอเควันนี้มาแนะนำ มาแชร์ในเรื่องของ การใช้ถุงการตัดถุง ในการปลูกผักไฮโดรโปนิกผักไร้ดินแบบง่ายๆนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ AS เกษตรพอเพียงตามรอยพ่อหลวงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับใครมี ข้อแลกเปลี่ยนดีๆก็มาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนมาแชร์ประสบการณ์ความรู้กันวันนี้ก็เอาเรื่องนี้มาฝากนะครับผม ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ